สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับเฮ้ยไม่ใช่
เฟซบุ๊ก
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเพื่อนเฟิร์สนะครับก็ขอให้เพื่อนเฟิร์สมีความสุขความเจริญนะครับขอให้คิดสิ่งหนึ่งการใดก็สมปรารถนาครับขอให้หล่อๆแต่น้อยครับผมแล้วกัน ขอให้สาวๆมารุมล้อมเยอะๆแต่น้อยครับผมแล้วกันก็ขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วกันขอให้พระพรหมคุ้มครอง บ๊ายบาย
มีความสุขมากๆนะ จึงๆเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
เออมีความสุขมากๆนะ ขอให้มีผู้หญิงรุมล้อมเยอะแยะมากมายเลย นี่แหละ
ขอให้ เฟิร์สมีความสุขมากๆนะครับมีสาวๆรุมล้อม
ก็ขอให้เฟิร์นมีความสุขมากๆก็แก่ขึ้นอีกปีก็ขอให้เรียนได้เกรดดีๆได้แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
Happy birthday นะ เฟิร์สทุก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.